นอกแล้วเนาะ นะคะ ตำส้มตำแล้วนี่ค่ะป้าแตนกำลังตำส้มตำอยู่นะคะ สวัสดีครับคุณสมพรนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณสมพรมาลัยเพิ่มนะคะคุณสาลินีนะคะขอบคุณนะคะอีสานตอนเช้า เย็นไหมครับพอดีค่ะบรรยากาศดีมากเลยเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ45ท่าน16ท่านที่กำลังชมขอบคุณมากค่ะคุณสมพรนะคะสวัสดีครับคุณสมพรสวัสดีครับคุณสาลินี สวัสดีจ้าดูป้าแตนตำส้มตำไปนะคะคลิปนี้เนาะแม่ออฟนะคะคุณครูหนิงเลี้ยงนะคะ ใครเนาะจะเลี้ยงน้ำแม่ทินนะคะวันนี้แม่ทินก็ขายน้ำนะคะชาเย็นนะคะกาแฟเย็นนมเย็นนะคะกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะคะได้หมดนะคะท่านใดสนใจนะคะก็ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ0936127567นะคะ ขายของค่ะขายของค่ะขอบคุณมากๆค่ะ นั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะมองไปนะคะฝั่งโน้นเขากินตำส้มตำนะคะมีคุณครูหนิงนะคะเลี้ยงแม่ออฟนะคะคุณครูหนิงค่ะใครท่านใดจะสนใจเลี้ยงน้ำนะคะก็0936127567นะคะ ขอบคุณค่ะคุณวินนะคะคุณลูกวินคุณสุพิษนะคะขอบคุณค่ะ ภาคอีสานใต้นะคะ เช้าเย็นใหม่ครับ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณลูกวินนะคะขอบคุณนะคะท่านใดจะเหมาน้ำแม่ทินนะคะแม่ทินก็ยินดีนะคะวันนี้ขายของหมดแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีของมาขายนะคะมีเห็ด <laughs> แก้วละ20 บาทติดต่อ ID Line 0936127567 ได้นะครับตอนนี้นะคะคุณลุงคุณป้าก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะคะ ค่ะสนใจก็สั่งได้นะคะท่านใดจะเหมาน้ำนะคะให้ยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ก็มีหลายช่องนะคะ50 กว่าช่องนะคะมีพี่ไทยบ้านนอกก็อยู่นะคะอยู่หมดค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ นี่ค่ะป้าแตนตำเองนะคะป้าแตนนะคะคลิปนี้นี่ค่ะป้าแตนไปแล้วออกมาตำส้มตำเองเลยเนาะ ฝีมือตัวเองอร่อยอร่อยนี่ค่ะหยิบไปนำทาง <laughs> กินไปนำทางเลยอ๋อคงสิแซ่บหลายเนาะ บ่นั่งเลยยืนกิน <laughs> กินหลายแซ่บหลายค่ะ เขาไปกินในบ้านแล้วค่ะป้าแตนไปแล้วไปแล้วอ้าวไปแล้วเข้าบ้านแล้วค่ะอ้าวไปแล้วเข้าไปกินส้มตำตำเองเนาะ ใครสนใจจะตำเองก็ตำได้นะคะที่นี่นะคะคุณครูหนิงนะคะเลี้ยงนะคะ20 ท่านค่ะ ตามสบายครับคุณวิน ขอบคุณมากครับ จ้าน้องวิน ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ
แม่แน่ๆน้ำเอาไป50แก้วน่ะ
คะ
50แก้ว
เอาก็บ่ได้ท่านได้สั่งน้ำอีหยังเนาะก็สั่งมาโลดแล้ว เนาะ
เตรียมมีหรือยังล่ะน้ำแข็งอ่ะน่ะ
มีทุกอย่างค่ะ
อย่างเตรียมเลย
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะน้ำ50แก้วนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณนะคะ น้ำอะไรเนาะใครจะสั่งน้ำอะไรก็สั่งมาได้เลยนะคะคุณครูหนิงบอกค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณครูหนิงนะคะ
เตรียมไปเลยเตรียมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า FC จะเอาน้ำอะไรยูทูบเบอร์จะเอาน้ำอะไร เอาให้เลยบอก
ก็ระบอกเจ้า เขาแจกฟรีนะเจ้าเฮ็ดไปเลย50แต่แล้วเขาจับเขาเลยเจ้าไม่ต้องไปถามเขาเห็นถามแล้วไม่ได้
บอก
เห็นเจ้าน่ะถามคนนั้นคนนี้นะเจ้าน่ะเฮ็ดตาย
ขอบคุณนะคะ
เจ้าส่งมาแล้วให้เอาแค่นั้นแหละเขาก็ระบอกเจ้า
หนูนาก็เคยว่ากันเขาจะได้ผลจังนั้น
นั่นแหละได้อยู่หน้าเราตามเจอลูกค้ามันก็เลยเป็นแบบนี้ละเขาส่งไปแล้วเขานั่นละมาจับเอา
ค่อยน่ะ งานนอกแบบนั้นมันยังสบาย
เขาระบอกเจ้า เขาเอาน้ำแดงโซดา
แดงโซดานะ
มาค่อยนั่นแหละนั้น เจ้าเราต้องทำอย่างนี้เลย
เอา
เพราะว่าหนูนาตามใจลูกค้า
ไม่ต้องไปนั่นเขาแล้วเขาก็เลือกเอาเอง
โอวัลตินสองแก้วเนี่ยเด้อครับ
จ้าโอวัลตินเนาะ
มันไม่ใช่ทำทีละแก้วทีละแก้วไม่ได้ต้องตั้งเอาไว้เลย
โอวัลตินสองแก้ว
ตั้งไว้เลยเนาะให้เขามาเอาเลยเนาะ
ใครจะหยิบหยิบไปเลย ไม่งั้นมันช้าตาย
ป้าชอเอาใส่มะนาวอยู่บ่
บอเดี๋ยวค่อยส่ง
เดี๋ยวป้าชอเอาเองเลยเนาะเดี๋ยวค่อยเปิดฝา
ค่อยไม่เอามะนาวค่อยไม่กิน ค่อยจะกินโซดาอย่างเดียวกับน้ำแดง
เอาจะบุญไป
เจ้านับแก้วไว้เลย 50แก้วน่ะอันนี้
สองร้อย
เพราะว่า
เขาจะว่ามันจะได้ไม่ลืม
อันนึงน่ะมัน 50เลย
มาจากในเมืองเดี๋ยว
บอกนั่นก็แถวหนึ่งเลยเนี่ยนี่
มาซ้อมมา
เออ
อ่ะ
เดินมาที่เลย
แถวหนึ่ง50เลย
ไม่มีทอดละมา ทอดจะบอกอ่ะนับเอา เจ้าเอานี่ก็เอานี่เอานี่เอานี่อ่ะ เจ้า
เพราะว่าเขาบอกว่าอันแถวละ50เลย
ถ้าแถวละ50ก็อันแถวหนึ่งอ่ะ เจ้าย่าน
แป้ง
อันนั้นเจ้าไม่ต้องไปถาม เจ้าเหรอ เจ้าเบอร์ เจ้าเหรอราคา นางนี้นางเจ้าเหรอว่าเราเป็น ไม่ต้องไปถาม
เออ50พอดีไปสอง
50พอดีเราเป็นมากเลยเจ้าไม่ต้องไปรู้อย่างอื่นเจ้าขาดทุน
นั่นละ เพราะค่อยซื้อของมากว่า
เอ้าไม่ใช่ละ
โอนคืนนะคะ
เตรียมไป
ก็จะทำแล้วเรียงเรียงเรียงเลยเนาะใครอยากก็มาจับเอาจับเอา
ต้องมือก่อนฮ้อนอ่ะ
จะได้สบายเรา น้ำร้อนก็ได้ด้วย
น้ำแดงเจ้า
น้ำแดงนี่
แม่แล้วเราก็ถามนู่นถามนี่เราขายของเขาขายน้ำ
คุณครูหนิงนะ
เขาจะยิบหรือเขายิบไปเขาไป เขาถามเขาก็เอา
หาแต่มามันเป็นบัตรเนาะ
อันนั้นมีมาอยู่นี่มันสบายอยู่เห็นนมเปรี้ยวมาแล้วมันยาก
ไม่เฮมันมาก
นั่นละค่อยอะไร เนี่ยย้อนอันมันหืนไปหมดเลยนะ
ความจริงขายน้ำไม่น่าหื่นได้
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
โอ้ได้กระดาน
แม่ถินขายน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวทำน้ำให้เขาก่อนเนาะ
ป้าเคยจะมาส่งไม่เปล่าเด้อ
ใส่ได้แล้วนะ
น้องก้าวโอวัลตินเลยเนาะ
สั่งแล้ว
โอวัลตินสองเลยเนาะ
ครับผม
จ้า โอวัลตินเย็น โอวัลตินเย็นเดี๋ยวใส่ข้าวพริกหมูก่อน
บัญชีใด ใส่บัญชีใด
ตอนนี้นะคะครูหนิงเลี้ยงน้ำนะคะตอนนี้แม่ถิ่นก็เดินมาที่ร้านมาต่อย
ตัวนี้ได้หรอ
เหมือนเดิมมาต่อยชาแนล
โอ้ธกสบ่
อืม
ธกสใส่บ่ได้
เหมือนเดิม
เอา
นั่งตามสวย
มันบ่รับเงินต่างประเทศ
จ้า
อืม
จะมีธนาคารเหรอเนี่ย
จ้า
เรียบแล้ว
มีแค่นี้บ่
อืม
ครูหนิงเลี้ยงน้ำแม่บุญถินนะคะ25 แก้วนะคะร้านมาต่อย 25 แก้วเป็น50
ต้องไปเปิดใหม่บ่
แก้วนะคะ
แล้วจะกรอกข้อมูล
วัน
ธนาคารใดก็ได้ที่มันอัน
จะเลือกทาน
โมเมนต์ของธกส
ร้านไหนเลือกได้เลยค่ะ
คือกล่องนี้ปุ๊บเฮ็ดอันพวกภาษีบ่กรอกธนาคารเดียว
นะคะ มี 25 แก้วฝั่งนี้ 25 แก้วนะคะนี่ค่ะ โอ้แม่ค้าก็สวยนะคะทุกคน
มาต่อย
จ้ะ
เอามายายต่อ
ขอบคุณนะคะ
ยายต่อไม่ต้องเอาแก้วเอาขวดน้ำมา
โอ้
เอาเลย
ใส่บัญชีแล้วก็
นี่
เฮ็ดพวกภาษีมัน
มันเห็นง่ายอยู่บ่ครับ
มาแล้ว
แล้วเจ้ากิ่งกับอังกฤษเจ้าก็ได้อยู่
มากับเป็นสองเด้อ
พวกภาษีมันน่ะใส่ มีในกรอกหลายอยู่
แก้วเฮ้ย
รหัสที่เฮ็ดมื้อนั้นบ่ D W E
เลย 083
444
แซ่บ
เดี๋ยว 0833
ก็
ค่อย
อืม
ค่าน้ำเลย
0833 เหรอ
แม่นบ่
4 3 ตัว
ครับ
829
เฮ็ดตาบแซ่บบ่
นะครับ
ไปเบิ่งเฮ็ดตาบไก่น้อยน่ะแซ่บอยู่บ่ โอ้ย มันน้อยโพด
หอมแท้ๆกับมก อึ่งได้ซามกระสอบคุณ
โอ้
มันฝนตกผมบ่ได้ถ่าย ผมบ่ได้เอาห่มไปนะผมบ่ได้ถ่าย
ครูเหรียญสอนเนาะ
ก็ใส่บ่ได้อีกมันบ่ต้องใส่ธนาคาร ต้องใส่ธนาคารมาใส่บ่ครับ
ขอบคุณเด้อค่ะคุณครูหนิงนะ
ธนาคารใด
เป็นชื่อของเรา
คือบัญชีก็ต้อง คือเจ้าเนาะวีรชัย อันบัญชีเจ้าก็ต้องส่งกับชื่อเจ้าพร้อม
เขาพัดให้เขาไปแล้วเนาะที่มันทำมาเขา
ตอนเฮ็ดน่ะบ่
ต้องบอกเขา
สวยงาม
เขาตีเอาตามบัตรประชาชนเขานะ
Thank you very
เขาเฮ็ด
ขากล้องไผ่ไหนยืมในเด้อนี่ ขากล้องไผ่นี่ยืมไปก่อน
เอาออกไปนะ ผมมีที่เขา จะได้ปะ
เปิดบัญชีครับ ที่มันอันหักภาษี หักค่าธรรมเนียมหน่อยคือออมสิน
เอาของลูกได้ปะ
บ่ได้เพราะว่ามันเป็นชื่อเจ้า
โอ้ชื่อ
ซื้อบ่
มันสิแย่งกันเนาะ
ตรง
น้องก้าวหงอยู่บอกคันอันเอสหมายเลขบัญชีเข้านะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กำลังได้แล้ว
เปิดบัญชีใหม่ก็แนะนำออมสินถ้ากรุงไทยมีอย่างกรุงเทพมีโอเค
อืม
ถ้ามันยูทูบเขานะครับเอาแค่30 บาท
อืม
ปิดธนาคารเนี่ย
แสดงว่าต้องไปเปิดบัญชีก่อน
งานครับ
แล้วกรอกวิธีกรอกนี่เด็
วิธีกรอกเนาะอันนี้ใส่บัญชี จะมันก็จะให้เจ้าอัน ชื่อในบัญชีชื่อก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเลยบอกตามบัตรประชาชนเลยตาม
ตาม บัตรประชาชนเจ้าธนาคารกับชื่อเป็นภาษาอังกฤษอันนี้เป็นรหัสของ ประเทศ
ธนาคารเนี่ยบอก
ครับเป็นรหัส
ตัวใดรหัสของประเทศ
ของประเทศ
เอสนี่บอก
ครับมันจะมี มันสีของแต่ละธนาคารมันสีต่างกัน แล้วก็ใช้เลขบัญชีเข้าไป
รหัสมันมีอยู่บนในใบบัญชีธนาคาร
มันบ่มี
ค่ะ
ผม ก็พอจำอยู่เพราะผมใช้ออมสิน
ได้มาอยู่
รหัสอันนี้
อืม
มันรหัสประเทศมันใช้นำกันอันเดียวกันหมด
อืม
ของออมสิน
เขา
แม่นี่เด้อกระยางนะ
สิบอกให้เราได้อยู่บ่
จ้า
เห็ดกำลังต้ม
จ้า
ธนาคารก็เฮ็ดบ่เป็นได้นะ
เสื้อจะได้กินอะไรชั่วโมงอยู่เลย
เขามีแต่เขาได้เฮ็ดเอาได้เขาไปเปิดบัญชีมาแล้วก็มากรอกเอา
เราจะอย่าง
กำลังต้ม
จะมากรอก มันจะอยู่หม้องใดรหัส
อีกนาน
ตัวนี้
เพิ่งจะต้ม
ของบัญชีนะ
กิน ปลาครับมะเขือ
มัน
ข้าว
ตามมัน Google ก็มีนะ
ก็ขาดก็ใส่เอาเลยเรา
แม่บุญทินมาเด้อ
อะไร
เปรี้ยว เปรี้ยวเดี๋ยวค่อยกินนะเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวมันจะเป็น ของออมสินนั่นมีผม
โอ้
ESBN
เซฟแล้วส่ง เข้านะให้เนี่ย ส่งเข้าไปเสียให้เนี่ย ให้เขาพิมพ์เข้าไปแล้วให้เขาเอาตัวนี้นะ
ได้อยู่
พิมพ์แล้วมันจะเป็นรหัสตัวนี้เลยมั้ยบ่
อัน จะต้องเปิดบัญชีก่อน
อืมเข้าใจอยู่
เปิดบัญชีก็คือ ตัวคำว่าอันตัวนี้นะ
อืม
มันก็คือรหัส ระหว่างอัน ตั้งเคโอนไม่เฮานะ
อืม
เอามากรอกใส่ตัวนี้
อืม
คือมันต้องได้กรอกเป็นภาษาอังกฤษหมดนะ
ขอที่นะ ตามที่จะดู
สมมติว่าจะใส่นี่เซฟนะ
ทั้งเดียวเอาน้ำไหม
นี่แหละน้ำนี่แหละครับ
หืม
น้ำนี่ก็ได้
โอวัลตินนี่บอก
ครับ
มันคือให้เจ้ามา กรอก ภาษีเพื่อใส่แล้วปุ๊บนะมันจะมีให้กรอกภาษี
เป็นภาษาไทยบ่
อังกฤษ